สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบนะคะกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมฟอร์ดพระนครนะคะ เกษตรนวมินทร์กันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมได้มีเจ้าตัว NextGen นะคะ Ranger นะคะ เป็นกระบะ XLT นะคะ สี่ ประตูนะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทตัวนี้กันเลยทีเดียวค่ะ เกียร์ธรรมดาของเขาก็มีนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะมาพามาชมกันนะคะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว NextGen Ranger กระบะ สี่ ประตูตัวนี้บ้างนะคะ ก่อนจะมาชมมาดูกันนะคะ อย่าพลาดนะคะ การกดไลค์นะคะ กด Subscribe และกดติดตามในช่องทาง YouTube ของอ้อมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับตัว XLT สี่ ประตูตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูตัวหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นสกรูปนะคะ ฝากระโปรงแบบนี้นะคะ ทรงฟิตนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วตามด้วยตัว ม้านะคะ ตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ ถัดต้นถัดต่อมาทางด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เป็นของ Raptor นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวหนังสือนะคะ F O R D แบบนี้เลยนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ดวงที่สามดวงแบบนี้นะคะ สีส้มให้กับลูกค้ากันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฮไลท์ของเขาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ เป็นแฮมเมอร์แบบนี้นะคะ เป็นแบบเหล็กแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ดุๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวรากตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ ให้กับลูกค้าที่สองห่วงกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะแฮมเมอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นพัสดุนะคะสำเร็จนะคะ แบบดีแบบเกรด A กันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะ เสริมมาให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของทางด้านข้างกันหน่อยนะคะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว NextGen Ranger กระบะสี่ประตูตัวนี้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อนะคะแบบ หก นิ้วนะคะ เห็นหมุดนะคะให้กับลูกค้านะคะ สีนะคะดำด้านแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวแม็กยางนะคะ แม็กยางของเขานะคะ จะเป็นซีรีส์แม็กยางเป็นขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้านะคะ แม็กนะคะจะเป็นออฟลึกสึกนะคะ จะเป็นออฟลึกสิบแปดให้กับลูกค้านะคะ เป็นลายก้านแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวยางตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสอง นะคะ จุดห้าศูนย์นะคะ ขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ยกหน้าสองหลังสองนะคะ ให้กับลูกค้ากันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาในดูในส่วนของทางด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะก็ทำการใส่ราวหลังคาด้านบนนะคะ ให้กับลูกค้านะคะแบบนี้นะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะคะสี่มุมนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้นะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ฟิล์มนะคะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเลือกได้เลยนะคะ สามารถแจ้งกับอ้อมได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับแบบนี้นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ กันรอยนะคะ เวลาปิดเปิดกับตัวรถนะคะ เล็บเรานะคะ จะไม่โดนกับตัวรถอย่างแน่นอนค่ะ ไฮไลท์ของเราหรือสุดหล่อของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นบันไดข้างนะคะ แบบนี้นะคะ แฮมเมอร์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะอ่าเดี๋ยวดูรอบๆชิ้นนะคะ ให้กับลูกค้าแฮมเมอร์นะคะ รับน้ำหนักนะคะ ได้ถึงหนึ่ง สองร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นเหล็กพัสดุแบบดีนะคะ เกรด เอ นะคะ เดี๋ยวเรามาในดูของส่วนทางด้านหลังกันหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคะ ได้ทำการใส่ ราวหลังคานะคะ แฮมเมอร์แบบนี้นะคะ เป็นแบบเหล็กนะคะ ให้กับลูกค้านะคะอ่า แบบตะแกรงนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นของแฮมเมอร์นะคะ เรียกง่ายๆเลยว่าคันนี้นะคะแฮมเมอร์ทั้งคันนะคะ ทั้งชุดเต็มระบบเลยให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไฟ Daylight Time นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ ข้อไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้ากันค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยค่ะ ด้านท้ายนะคะ อ้อมได้ทำการครอบฝากระบะท้ายนะคะ เป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ของเขานะคะ ของตัว XLT นะคะ ตัวนี้นะคะอ่ามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเนาะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ถัดมาค่ะ อีกชิ้นอีกหนึ่งอย่างไฮไลท์ของเขาเลยค่ะ สุดหล่อสุดเท่ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นของแฮมเมอร์เหมือนเดิมค่ะ เช่นเคยค่ะ เท่าที่อ้อมแจ้งไปนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ เป็นแฮมเมอร์ทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ของเขานะคะ มาพร้อมกับห่วงรากจูงนะคะ สีแดงสองห่วงแบบนี้ให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวค่ะ เซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงเราจะติดกันชนท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ของเรา สี่ จุด ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ แบบนี้นะคะ ยกสองหน้าหลังสองนะ เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ชุดกันชนหน้าแฮมเมอร์ บันไดข้างแฮมเมอร์ roll bar แฮมเมอร์ หรือกันชนท้ายแฮมเมอร์นะคะ ก็สามารถติด หาอ้อมกันได้เลยทีเดียวนะคะ ในช่องทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ โทรสายโดสายด่วนสายตรงหาอ้อมก็ได้นะคะ ศูนย์หกสอง สามสี่แปด หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างนะคะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ของอ้อมก็ได้นะคะ อย่าพลาดนะคะ การกดติดตามนะคะ กดไลค์ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่นะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะออกรถกับน้องอ้อมได้ยังไงนะ น้องอ้อมอยู่ที่สาขา เกษตรนวมินทร์นะคะไม่ไม่ยากกันเลยทีเดียวค่ะ ก็สามารถโทรเข้าตรงหาอ้อมได้หรือทัก inbox เข้าหาอ้อมได้นะคะ อ้อมมีเจ้าหน้าที่นะคะจัดเซ็นเอกสารให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ หรือเนี่ยจะเป็นในส่วนของการส่งมอบรถนะคะเราก็มีส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเหมือนกันค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ ขึ้นมาหาอ้อมก็ยินดีค่ะ ยินดีให้มาดูศูนย์บริการของเราศูนย์โชว์รูมของเรานะคะ วันนี้นะคะอ้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันนะคะ ว่าอ้อมมีรถรุ่นอะไรนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ ชุดแต่งแบบไหนนะคะ ให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ